ครับ สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เพื่อนสมาชิกครับ วันนี้นะฮะลูกค้าท่านนี้เลยนะฮะที่นำรถอีซูซุนะครับเจ้าตัว MU-X นะครับได้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการแก้ไขการติดตั้งแผ่น damp บริเวณแผงประตูหน้าและประตูหลังนะครับเนื่องด้วยนะครับการติดตั้งนะฮะแผ่น damp บริเวณแผงประตูหน้า และแผงประตูหลังนะครับการติดตั้งเขาไม่ได้มาตรฐานนะครับ ลูกค้านะฮะได้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ทำการติดตั้งแผ่น damp ชุดใหม่เข้าไป นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งแผ่น damp นะครับบริเวณแผงประตูหน้าและประตูหลังในรถอีซูซุเจ้าตัว MU-X เราติดตั้งยังไงนะครับได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากการติดตั้งไงที่ได้มาตรฐานจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ตามมาชมของผมนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการแก้ไขนะครับเกี่ยวกับเจ้าแผ่น damp นะฮะในรถอีซูซุเจ้าตัว MU-X คันนี้เนื่องด้วยลูกค้าท่านนี้นะฮะ ได้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ทำการนะครับแก้ไขแผ่น damp บริเวณที่แผงประตูหน้าและประตูหลังเนื่องด้วยนะครับ บริเวณ damp นะฮะหรือว่าการใช้อุปกรณ์ต่างๆตรงนี้นะครับไม่ได้มาตรฐานทีเดียวนะครับเราต้องทำการแก้ไขบริเวณแผ่น damp นะครับเดี๋ยวตามมาชมนะฮะว่า damp ไม่ได้มาตรฐานจะเป็นลักษณะไหนนะครับตามมาชมของผมนะครับ ตรงนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการถอดแผงประตูในรถอีซูซุเจ้าตัว MU-X ออกมาเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก การที่ damp ตรงนี้นะฮะนี่ฮะยึดเกาะโครงสร้างนะครับเป็นว่าจะเป็นการแผ่น damp หรือว่าการตัดแปะของเขาก็ดี นะครับ การยึดเกาะของเขาเห็นไหมครับไม่มีความแน่นหนาเลยนะฮะเห็นไหมครับโทษนะครับผมขออนุญาตดึงขึ้นมานิดนึงเพื่อสมาชิกจะได้เห็น นะครับตรงนี้นะครับเป็นของเดิมเลยนะครับไม่ใช่ว่าผมจะมาถอดแล้วมาเมคขึ้นมานะครับเพื่อการที่มันสร้างคลิปผมบอกเลยไม่ใช่นะฮะถอดออกมาแล้วเป็นสภาพนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับและเพื่อนสมาชิกนะฮะที่จะเห็นความแตกต่างนะครับอย่างสิ้นเชิงทีเดียวนี่เรามาดูรูเป็ก ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นของเดิมเห็นไหมครับ เขาใช้คัตเตอร์นะฮะกรีดนะฮะเห็นไหมฮะกรีดออกมานะครับดูรอยของเขา เห็นนะฮะกรีดตรงนี้นะครับ และคัตเตอร์นะฮะปลายแหลมของเขาครับจะไปโดนนะครับสีข้างในนะครับเห็นฮะโดนโครงสร้างเห็นไหมครับตรงนี้ฮะ1 2 3นี่ครับ นะฮะเห็นนะครับตรงนี้นะครับ นะตรงนี้นะครับใช้คัตเตอร์นะครับที่ไม่ได้มาตรฐานเลยผมขอบอกนะครับตรงนี้ครับเป็นงานแก้ไข นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์จะทำการ damp นะฮะบริเวณช่วงหน้านะครับบริเวณแผงประตูหน้าและผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูเรา damp ยังไงที่ได้มาตรฐานจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เดี๋ยวตามมาชมพร้อมผมเลยนะครับ ครับ เพื่อนสมาชิกครับ เวลานี้นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการ damp นะฮะบริเวณที่แผงประตูนะฮะให้กับรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับความแตกต่างนะฮะ damp นะฮะที่ทางลูกค้า damp มาช่วงที่แล้วนะครับและผมได้ทำการเปลี่ยนแผ่น damp และ damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวตามมาชมนะครับความแตกต่างของเขานะฮะค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะฮะ ตามมาชมนะครับและคอยสังเกตนะครับ ตรงนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้เลือกแผ่น damp นะฮะของยี่ห้อแคดิเบตนะครับยี่ห้อนี้ฮะซึ่งสามารถนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยม นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะฮะน้ำหนักเบานะครับและยืดหยุ่นตัวให้ดีนะครับทำการ damp เข้าไปเห็นไหมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะฮะในการสร้าง enforcement นะฮะ บริเวณทั่วแผ่น เพื่อให้เจ้าแผ่น damp ตัวนี้กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะครับไม่มีโพรงอากาศไม่ว่าจะเป็นการซับเสียงของเขา การซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเมื่อช่วงที่แล้วฮะจะมีช่องโพรงตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้แหละครับและทางทีมงานผมได้การ damp เห็นไหมครับตรงนี้เข้าไป damp เต็มระบบทีเดียวนะครับนะสวยทีเดียวเพื่อลดค่า reflection นะฮะได้ 100% นะครับและเดี๋ยวลำโพง MidRange นะครับการทำงานของเขาจะมีประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้นทีเดียวนะฮะตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ผมนะฮะจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งแผ่น damp นะฮะในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้ ติดตั้งแผ่น damp ที่ไม่ได้มาตรฐานนะฮะ ถ้าถามผมว่าไม่ได้มาตรฐานลักษณะไหนนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูอย่างช้าๆกันเลยนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแผงประตูหลังในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับการติดตั้งนะครับแผ่น damp ที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการ damp ก็ดีนะครับเห็นไหมครับการยึดเกาะของเขานะครับ กับโครงสร้างแทบไม่มีเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นช่องโหว่อยู่นะครับค่า reflection นะครับเป็นการสะท้อนนะครับออกมาค่อนข้างสูงทีเดียวนะฮะ เห็นนะครับการออกมาตรงนี้นะครับตรงนี้แหละครับเห็นนะฮะเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บงานตรงนี้ที่มันยังไม่ได้มาตรฐานเลยนะฮะผมขอบอกเลยนะครับ และที่เห็นชัดๆนะฮะเพื่อนสมาชิกเรามาดูกันตรงนี้ผมขอไล่ตัวบนก่อน ตรงนี้จะเป็นรูเป็ก นะครับตรงนี้นะฮะในการกรีดของเขาฮะใช้คัตเตอร์กรีดเห็นไหมครับ คัตเตอร์กรีดเนี่ยจะเป็นร่องรอยแล้วไปโดนนะครับโครงสร้างเป็นรอยทีเดียวนะครับแล้วตัวล่างฮะเห็นไหมฮะ ทางทีมงานของผมนะผมขอบอกเลยผมจะหลีกเลี่ยงคัตเตอร์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าช่วงหน้าและนะเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับคัตเตอร์กรีดนะครับ คว้านลงไปตรงนี้ครับผมขอบอกเลยตรงนี้ผิดวิธีเห็นไหมครับ การติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานนะฮะตรงนี้เพื่อนสมาชิกเห็นพร้อมๆผมเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับทางทีมงานของผมนะฮะจะทำการติดตั้งแผ่น damp ชุดใหม่เข้าไปบริเวณแผงประตูหลังนะครับ เรา damp ยังไงนะฮะที่ได้รับการตอบรับนะฮะจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก damp ยังไงนะครับที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ตามไปชมช่วงหน้ากันเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ เมื่อช่วงที่แล้วผมพาเพื่อนสมาชิกมาดู damp เดิมนะฮะที่ลูกค้าได้ทำการ damp บริเวณแผงประตูหลังนะครับและ damp ตัวนี้นะครับการ damp ของเขาผมขอบอกเลยว่าไม่ได้มาตรฐานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอนที่สำคัญนะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาเปรียบเทียบนะฮะเนื่องด้วยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งแผ่น damp ชุดใหม่เข้าไปนะครับในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดู damp ที่ได้มาตรฐานจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ตามมาชมของผมเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้เป็นแผงประตูหลังนะครับทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้เลือกแผ่น damp ของยี่ห้อแคลิเบตซึ่งมีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นตัวให้ดีและที่สำคัญนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยม นะครับทำการ damp เข้าไป นะครับและทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคการสร้าง enforcement ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ บริเวณทั่วแผ่นเพื่อให้เจ้าแผ่น damp ตัวนี้กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะครับไม่มีโพรงอากาศ นะฮะไม่ว่าจะเป็นการซับเสียงนะครับการซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมเพื่อนสมาชิกฮะจะสังเกตไหมครับว่าทางทีมงานของผมนะฮะเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการเจาะรูเป็กนะครับเราจะหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับคัตเตอร์นะครับความแตกต่างกับช่วงที่แล้วเห็นไหมครับ ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับเปรียบเทียบได้เลยนะฮะเห็นไหมครับ ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์เพื่อเราเอาใจใส่นะครับในการ damp และเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะผมได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูนะตรงนี้ครับจะเป็นช่องโหว่นะครับจะมีค่า reflection หรือการสะท้อนค่อนข้างสูงทีเดียวนะฮะเวลา damp เต็มระบบเนี่ยฮะเวลา damp เห็นไหมครับสวยทีเดียวตรงนี้นะครับลำโพง midrange การทำงานของเขาจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นชุดหลังตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติและวิธีเสียงในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้กันเลยนะครับ
ครับเพื่อนสมาชิกครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการแก้ไขระบบเกี่ยวกับการ Damp นะครับบริเวณที่แผงประตูหน้าและแผงประตูหลังในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อช่วงที่แล้วผมได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูเห็นไหมครับการ Damp ที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าในการยึดเกาะโครงสร้างนะครับ Damp แผ่นเดิมนะฮะ ผมบอกแล้วการยึดไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูเป๊กเห็นไหมครับเขาใช้คัสเตอร์แต่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์เราจะหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับพวกคัสเตอร์นะครับผมตรงนี้ต้องการหลีกเลี่ยงนะครับผมบอกคัตเตอร์นะเราไม่นะฮะและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับ ในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่น damp จุดประสงค์หลักเพื่อให้เจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศ นะครับ เมื่อช่วงที่แล้วเห็นไหมครับตรงบริเวณแผงประตูหน้าประตูหลังจะมีแผงโพรงนะครับโล่งๆตรงนั้นนะฮะลองย้อนกลับไปดูแล้วเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะจะเข้าใจตรงนั้นนะคือค่า reflection ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ เราไม่ต้องการค่า reflection หรือว่าเสียงสะท้อนที่ออกมาตรงนั้นเราไม่ต้องการเป้าหมายจริงๆที่เราต้องการคือเสียงที่ออกจากหน้าดอกเจ้าลำโพง MidRange นะครับให้เขามีการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับได้ทำการปรับแต่งเสียงและจูนเสียงนะครับและการปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีรายละเอียดเสียงดนตรี ภายในห้องผู้โดยสารค่อนข้างชัดเจนมากทีเดียว เพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะตรงนี้ขั้นตอนสำคัญ ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกนะฮะสังเกตดีๆ การทำงานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับผสมผสานนะครับค่อนข้างชัดเจนเสียง mid bass นะครับตรงนี้นะครับรายละเอียดเสียงของเขานะครับผมขอบอกเลยว่ายกนิ้วอย่างนี้เลยดีเยี่ยมนะครับตามมาฟังนะฮะสังเกตนะครับ นะฮะเสียงที่ได้นะครับจะกว้างขึ้นนะครับในการฟังรู้สึกฟังแล้วผ่อนคลายทีเดียวนะฮะคอยดูนะฮะ
Maybe I annoy you with my choices. Well, you annoy me sometimes too with your voice. But that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry. You can take as long as you want. I'm holding steady, and my heart's at home. With my hand behind you, I will catch you if you fall. I'm just gonna love you like the woman I love. Sometimes the world can make you feel you're not welcome anymore. When you beat yourself up, you let yourself get mad. And in those times when you stop loving the woman I adore, you can relax because, babe, I got your back. I got you.
ครับ หลังจากที่เพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ฟังพร้อมผมใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะว่าการทำงานนะครับเจ้าลำโพง MidRange นะครับซึ่งเป็นลำโพงชุดหน้าและชุดหลัง นะครับผม การทำงานของเขานะค่อนข้างละเอียดและชัดเจนทีเดียวเสียงที่ได้เมื่อสักครู่นี้ฟังแล้วรู้สึกแบบว่าการทำงานเขามีประสิทธิภาพทีเดียวนะฮะตรงนี้นะครับผมถึงบอกนะครับว่าผมเน้นการติดตั้งที่ได้มาตรฐานและเน้นสินค้าที่มีคุณภาพก็ดีตรงนี้นะครับผมฝากเพื่อนสมาชิกนะครับรบกวนนะครับตรงนี้ต้องเอาใจใส่ นะครับเหมือนรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ทำการแก้ไขระบบเกี่ยวกับการติดตั้งแผ่น damp ที่ไม่ได้มาตรฐาน ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับสนใจนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขระบบก็ดีหรือว่าสนใจเกี่ยวกับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับจะมีทีมงานนะครับติดตั้งงานดีๆแบบนี้กับท่านนะครับและที่สำคัญนะครับผมขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรนะฮะตรงนี้นะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะฮะเบอร์นะครับ 02 นะฮะ 191 9522ถึง4ผมขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ 02 นะฮะ 191 9522ถึง4และเพื่อนสมาชิกนะฮะจะพบกับมิติใหม่เกี่ยวกับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงภายในห้องผู้โดยสารรายละเอียดเสียงครบถ้วนทีเดียวจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ